อริสโตเติล หลายคนนะคะอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้ผ่านหูกันมาบ้างใช่ไหมคะ แต่มีน้อยคนที่จะรู้ว่าจริงๆแล้วเขาคือใครทำอะไร มีแนวคิดยังไง หรือมีผลงานอะไรบ้าง ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพาทุกคนมาทำความรู้จักกับอริสโตเติลกันค่ะ อริสโตเติลเนี่ยเขาเป็นนักปรัชญาผู้ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งเลยนะคะ ในประวัติศาสตร์ตะวันตก เชิญทุกคนรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เราจะมาดูประวัติของอริสโตเติลกันนะคะ อริสโตเติลเนี่ยเขาเกิดมาในปี 384 ก่อนคริสตกาลในเมืองสตากิราแคว้นมาซิโดเนีย เมืองทางตอนเหนือของกรีก อริสโตเติลเนี่ยเขาเติบโตในครอบครัวของแพทย์ราชสำนักค่ะทำให้อริสโตเติลเนี่ยคุ้นเคยกับวิทยาศาสตร์และชีววิทยาตั้งแต่เด็กค่ะ
เมื่อทุกคนได้รู้ประวัติของอริสโตเติลไปแล้วเนี่ยทุกคนอยากรู้ใช่ไหมคะว่าอริสโตเติลเนี่ยเขามีแนวคิดสำคัญอะไรเป็นยังไงบ้างงั้นทุกคนไปฟังแนวคิดสำคัญกันต่อค่ะ
แนวคิดสำคัญของอริสโตเติลก็คือข้ารักเพลโต แต่ข้ารักความเป็นจริงมากกว่า ถึงแม้เขาจะนับถือเพลโตมากแค่ไหน แต่อริสโตเติลไม่เห็นด้วยกับแนวคิดทฤษฎีรูปแบบ ซึ่งที่เรียกว่า Theory of Form คือการปกครองในอุดมคติ เขาเชื่อว่ากฎหมายเนี่ยคือเรื่องของเหตุผลที่ปราศจากอคติ และเขาเชื่อว่าการปกครองที่ดีที่สุดคือการปกครองโดยอาศัยกฎหมายนั่นเอง เพราะเขาเชื่อว่ามนุษย์ที่ย่อมมีกิเลส ดังนั้นเมื่อผู้ปกครองเป็นมนุษย์จึงย่อมมีกิเลสในตัว จึงต้องนำกฎหมายที่เป็นธรรมมาบังคับใช้ในสังคมนั่นเองค่ะ
และที่สำคัญนะคะอริสโตเติลเนี่ยเขาก็ได้แบ่งกฎหมายออกเป็น2ประเภทได้แก่ ประเภทแรก ก็คือกฎหมายธรรมชาติค่ะ เป็นกฎเกณฑ์ที่กำหนดแบบแผนของมนุษย์ที่มีอยู่ตามธรรมชาติของจิตใจ ก็คือที่อยู่ในจิตใจของมนุษย์นั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่ามีความเป็นนิรันดร์แล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลง เป็นสากลค่ะ แล้วก็ประเภทที่2ก็คือกฎหมายที่มนุษย์บัญญัติขึ้น คือกฎเกณฑ์ที่ผู้ปกครองหรือผู้มีอำนาจเนี่ยกำหนดขึ้นโดยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามสังคมและตามกาลเวลาค่ะ นอกจากนั้นนะคะอริสโตเติลเนี่ยเขาก็ยังแบ่งความยุติธรรมออกเป็น2ประเภทด้วยกันนะคะ ได้แก่ประเภทแรกความยุติธรรมทั่วไป เช่น ความยุติธรรมตามธรรมชาติของจิตใจใต้สำนึกของมนุษย์นั่นเองค่ะ ประเภทที่2ความยุติธรรมเฉพาะเรื่อง เช่น ความยุติธรรมแบบแบ่งสรรปันส่วน เป็นการแจกจ่ายทรัพยากรสิทธิและหน้าที่อย่างเหมาะสม ตามความสามารถและคุณงามความดีของแต่ละคน ความยุติธรรมแบบแลกเปลี่ยนทดแทน ซึ่งก็คือเป็นการชดเชยความเสียหายหรือแก้ไข เมื่อมีความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นค่ะ
ผลงานของอริสโตเติลที่เกี่ยวกับกฎหมายโดยตรงนั้นไม่ได้อยู่ในรูปแบบตำรากฎหมายเหมือนกับนักกฎหมายสมัยหลังนะคะ แต่เขาได้เสนอพื้นฐานเกี่ยวกับกฎหมายความยุติธรรมและการปกครองที่ดี ผ่านงานปรัชญานั่นเอง โดยเฉพาะหนังสือสำคัญ2เล่มนะคะก็คือ Politics ก็คือเป็นตำราการปกครองที่สำคัญที่สุดของอริสโตเติลค่ะแล้วก็เล่มที่2นะคะก็คือ Nicomachean Ethics ก็คือเป็นจริยธรรมแบบนิโคมาเซียนะคะ ซึ่งงานนี้มีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับความยุติธรรมค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนรู้จักนักปรัชญาชาวกรีกที่มีชื่อว่าอริสโตเติลมากขึ้นเพียงเท่านั้นค่ะ และผลงานของอริสโตเติลที่มีความโดดเด่นก็ยังมีอีกมากมายนะคะ ถ้าทุกคนแบบ อยากจะรู้ข้อมูลหรือว่าผลงานของเขาเนี่ยก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ และแนวคิดของอริสโตเติลเนี่ยยังคงมีอิทธิพลต่อความรู้และปรัชญาโลกจนถึงปัจจุบันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับ ฟังคลิปนี้จนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ